ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเที่ยวนี้อเมริกาเนี่ยมาดีจริงๆนะครับ มีความแข็งแกร่ง พร้อมถึงความเหนียวแน่นของเกมเนี่ย สูงกว่าเดิมมากนะครับ แล้วก็ศักยภาพของตัวผู้เล่นเนี่ย ตัวเก่ากลับมาเพียบเลยนะครับทำให้เรื่องของการเล่นวันนี้ค่อนข้างยาก รวมถึงเรื่องของการปรับกระบวนการของเราเนี่ยค่อนข้างช้านะครับทำให้แต้มมันห่างไปเร็วมาก แล้วก็เรากลับมาไม่ทันนะครับ จะต้องนำไปปรับปรุงแก้ไขครับ
พรุ่งนี้ได้พักนะคะ แล้วก็นัดต่อไปก็หนักต่อค่ะ
ก็ต้องพยายามนะครับกระตุ้นในเรื่องของการที่จะต้องต่อสู้กับทีมใหญ่ๆต่อไปครับ กระบวนการที่เราเจอมา2แมตช์เนี่ยได้เรียนรู้มากพอสมควรในเรื่องของการตั้งรับหรือการจัดกระบวนการของเราค่อนข้างช้า แล้วก็ต้องปรับให้เด็กเข้าใจมากขึ้น แล้วก็สมบูรณ์ขึ้นครับ
ผู้มองเกมวันนี้ไงคะ
ค่ะวันนี้ก็ต้องชื่นชมอเมริกานะคะอเมริกามาดีมากๆเล่นดีมากค่ะแล้วก็แข็งแรงมากๆเลยค่ะแม้กระทั่งการรุกครั้งแรกก็คือเรื่องเสิร์ฟนะคะเรื่องบล็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องทำโต้กลับเขาพยายามที่จะจู่โจมเราค่อนข้างเร็วอะค่ะ
มองแล้วน้องๆเพื่อนๆพอที่จะแบบ ดูดีขึ้นกว่าวันแรกไหม
ใช่ค่ะช่วยเหลือกันแล้วก็มีความแบบว่าเล่นด้วยความสุขแล้วก็มีความอยากจะเล่นมากขึ้นแล้วก็ช่วยกัน support มากขึ้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีของทีมเราค่ะในวันนี้ค่ะ
ฝากแฟนๆ เป็นกำลังใจ
ค่ะก็อยากให้ทุกคนนะคะเชียร์เราเหมือนเดิมนะคะสนุกไปด้วยกันนะคะแล้วพวกเราก็จะทำเต็มที่ในแมตช์ต่อไปค่ะ
กัปตันพูดถึงเกมที่เพิ่งจบลงไปนะมองไงคะ
ก็ต้องชื่นชมอเมริกาก่อนเลยวันนี้เขาก็แบบก็ความอเมริกาค่ะเขาเต็มระบบทุกอย่างเลยเขาเล่นดีมากแล้วก็ส่วนเราก็เซตแรกเรารับบอลแรกไม่ได้เลยมันทำให้การรุกของเราค่อนข้างยากแล้วไปเจอบล็อกใหญ่อย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องไปปรับปรุงเรื่องการรับเสิร์ฟแล้วก็ ที่สำคัญคือระบบของเราก็ยังไม่แน่นนะคะเพราะว่าพอเรามาเจอทีมที่แข็งน่ะคือค่อนข้างช้าค่ะเราเข้าออกระบบหรือว่าโซนทุกอย่างเงี้ยช้าไปหมดเลยเราก็ต้อง อยากจะทำให้ดีขึ้นนะคะแต่ว่าก็ค่อยปรับตัวกันไปทีละแมตช์ค่ะ